พี่บ้านฟินแลนด์ไปกับแม่เซมีไปน้ำกันดูดูเขาเด้อ เดี๋ยว เดี๋ยวได้ยินข่าวเดี๋ยวได้ยินข่าวเด้อ แซมมี่เอ้ยขึ้นลิฟต์บอก แม่แม่แซมมี่เราอยากขึ้นลิฟต์บอกพี่น้อง หยอกเด้อพี่น้องขอหยอกพี่บ้านฟินแลนด์ซื่อๆเด้อ เว้าเล่นเด้อบัดเว้าเล่นซื่อๆ แต่ตอนนี้กำลัง เครียดกับแม่แซมมี่กับบอสบิ๊กบอกรักกันโพดบอกรักนี่กำลังเครียดอยู่นี่ว่า สองคนนี้แม่นสิแบบว่า แอบแตะเตะกันอยู่บ่ พี่แบบพี่แรงสิอ่อนไหวแน่เนาะ แม่แซมมี่แล้วก็นมใหญ่อยู่เด้พี่น้อง ทั้งนมทั้งพุงกันล่ะ โพดบอกรักกันก็สิยิ้มกุ้มกิ่มอยู่เด้เนาะอีเฒ่าเนาะ เด็กน้อยบอกฮักใหญ่ของก็สิยิ้มอยู่เด้ล่ะเนาะอีเฒ่ายายแซมมี่เนาะเอ้ย ต้องเรียกว่าซ้อวะนี่ ซ้อแซมมี่กับบอสบิ๊กวะนี่คือจังไดนี่ โอ้ยกูอยากหัวสูจะบอกไปทัวร์และถอนนี่ว่าเกิดขึ้นยี่หลีเด้อสู นี่มันไพ่วัดใดเหรอเฮือ ยายแซมมี่กับบอสบิ๊กโพดบอกรักกันเป็นน้ำกันโพดบอกมากันสูอ่ะคือบ่หนังอยู่ข้างกันสูคือว่าบอกฮักกันว่าแม่ขอบคุณแม่นะทุสิโพดเฮ็ดหยังกูถามเนี่ย คือจังหวัดพนักงานข่อยนี่แหละบอสบอสเอารูปให้ข่อยเบิง บอสบอสว่าหนูตาหักบอสนะอีเป็ดเอ้ยตัวจริงนางอยู่นี่กับในรูปมันก็จะขึ้นยังไงในรูปมึงกับพานแอปนี่เป็นรอยมึงโตจริงมึงเฮ็ดโขนหมวดกลัวแมน โอ้ย กวนภาษากระจาย หนาคือคันบักเบงนี่ บอสบิ๊กโพดบอกฮักแม่แซมมี่สุคู่บอกกันชุดนางโย่ห่างกันถามสุนี้ กูศูนย์ มากันพี่น้อง สองคนนี้ต้องแอบหวั่นไหวให้กันเด้อยายแซมมี่กับบอสบิ๊กนี่ เพราะว่าแซมมี่กับนมใหญ่อยู่เด้พุ่งใหญ่นมใหญ่อยู่เด้บอสบิ๊กกับสิแบบ กึมกึมไหวกับสิแบบหน้ามืดตามัวแน่อยู่เด้บอสบิ๊กก็ไม่ได้พอโดนหรอกเด้พี่น้อง ไปน้ำกันดูดูเขาว่าแม่สิแอบต่อยกันเนี่ยอยู่บ่กูว่านี่ อยู่ฟินแลนด์คาเฟ่นะทุกคนนะมาเป็นลูกค้ารายแรกไหมเนี่ย ไม่พนักงานเหรอพนักงานโรงพยาบาลร้อยคนซิแตกไปแล้วสามร้อยแก้วแล้วใครพนักงานโรงพยาบาลนี่พี่น้อง เพิ่มเอฟเฟกต์โดยคำสั่งมืออีหยังผมไม่ หน้าสด อิจฉาบันนี้เพิ่นมาบอกฮักจะว่าบ่ได้ว่าบอกฮักข่อย บ่ได้ฟินน้ำปะนัน รักแม่แซมมี่นะเอ้ยกันแม่แม่พ่อพ่อเด้อยังได้ยินข่าวว่าเอามายายได้ยินข่าวว่ากลับมาจากหาดใหญ่เอิ้นกันแม่พ่อนะ เอิ้นกันพ่อบิ๊กแม่แซมแม่พ่อเว้ย กสิวันไหวเนี่ยอยู่ล่ะบอสบิ๊กแล้วก็บ่ได้พ่อผู้ใดเนาะแม่แซมมี่แล้วก็ยังโสดยังสาวอยู่เนาะ โอ้ย กูกินภาพบ่ออกแล้วสู ว่าอยู่ดีว่าแม่แซมมี่สุมีแล้วมาถามบอสว่าบอสแม่ไปไหว้พระวัดนั่นวัดนี่ นั่นมันไพ่วัดไหนวะ เล่นของมันนี่ สวัสดีครับทุกคนครับ ผลกระเสียของเขาดวน มีใจให้กัน ฟันธงหมอโน้ตฟันธง บอสบิ๊กกับแม่แซมมี่ช่างแต่งหน้าคู่ใจ ฟันธง สองคนนี้แอบมีใจให้กันโพสต์บอกรักกันฟันธง นางอยู่ห่างกันก็บอกกันสิไปโพสต์ให้เห็นอย่างกูถามแน่กูศูนย์ นางอยู่ห่างกันนี่ไหม รักแม่นะ เดี๋ยวว่าแซมมี่กลับมานี่ทุกคนในค่ายโตเกียวต้องเอิญว่าซอเด้อซอแซมมี่เด้อว้ายกูอยาก ไม่อยากให้ถึงวันนั้นเลยอ่ะ วันที่แบบว่าบอสบิ๊กเผลอตัวเผลอใจอ่ะ อย่าเด้อบิ๊กเอ้ยบักลา คิดดีๆเด้อสติเด้อ <laughs> เดี๋ยวว่ากลับมาจากกันหาดใหญ่นี่พามาแนะนำให้พี่โน้ตหูจักเด้อพี่โน้ตผมมีเรื่องจะบอกว่าได้เด้อบิ๊กเอ้ย อย่างเงี้ยสมหญิงสอแซมมี่อีหลี โพสต์บอกมากันเนอร์ซอพุ่น ไปน้ำกันคือว่าบอกกันมาโพสต์อีหยังอยากอายบอกเขินกันบอกเขินจังได เยแซมมี่กับมาเฮตตาแบบกุ้มกิ่มเด้แบบกะสีแบบ ยิ้มแบบ จังซี่แหมอายอายแหมเอียงอายแหมอีเถ่าแหม อีเถ่าเด็กน้อยโพสต์บอกมายิ้มดีใจแหมอีเถ่าแหมพี่น้อง ข่อยบ่ได้หึง ข่อยข่อยแค่คิดว่า บิ๊กแล้วกับบ่มีไผ่บ่พอไผ่มึงแล้วพอแต่ยายแซมมี่กับอีนัท แล้วก็บ่เลือกอีนัทแน่นอนล่ะแล้วก็ต้อง ห้าวันไหมกับแม่แม่แซมมี่ล่ะเอา เผื่อบอสบิ๊กวันไหนกับแม่แซมมี่ล่ะเอาพี่น้องคิดเบิ่งคนบ่พอไผ่เลยอ่ะยุ่งกันตลอดน่ะ ตัวติดกันน่ะยายแซมมี่เหลือแต่ยังบ่อ่อน ใส่กางเกงในล่างดากให้พยาบาลฟินแลนด์เพชรสุยางแหมยายแซมมี่แหม กลับมาจากหาดใหญ่ผู้ใดยินข่าวเด้อผูกไม่ต่อ <laughs> ผูกแขนเอาอันน้องไผ่ว่าได้เด้อ ใหญ่ได้ยินข่าวเด้อบิ๊กเอ้ย กลับมาจากหาดใหญ่เบิ่นเอิ้นบอลมาไปผูก ไม่ต่อแขนเพราะนะผูกเอียงก่อ ผูกข้อต่อแขนบ่ได้เด้อบักหล่าเอ้ย สติเด้อลูกสติเด้อ คนกับสร้างผสมพันธุ์กันไปเด้อลูก อยากลอดท้องสร้างอาบน้ำบ่คือจังไหนลูกอยากลอดท้องสร้างบ่ อุ้มสร้างอาบน้ำบ่หนู สิมาอิจฉาแม่สามีอีหยัง คอยเตือนไว้ ห้ามมุเจ้าช็อกคือคอย คนมันบ่พออีหยังเฮ็ดแต่งานแต่การน่ะ อยู่แต่มีสามีก็สิบ่หวั่นไหวแน่อยู่บ่มันก็ต้องมีล่ะการหวั่นไหวนั่นน่ะ บอกว่าถือดอกห้ามบิ๊กอยากอุ้มสร้างอาบน้ำ อยากลอดท้องสร้างเป็นสันละถ้าอายุมันขวัญยืนเนาะ โอ้ยต่อแขนต่อขากันไปล่ะยายเอ้ย เค้ก หมดแล้ว เค้กฟินแลนด์คาเฟ่อร่อยมาก กาแฟ ได้หน่อยครับ
ลายแล้วเด้
เอาน้ำเปล่ามาใส่ให้บอสหน่อยใส่แก้วนี้แหละ บอสโนนน่ารัก ขอบคุณครับ ข่อยบ่เหืองดอกโอ้ย อีเถ่าสมหญิงเอ้ยไปจะไปหาหึงอยู่หัน เบื้องหน้าแย่แซมมี่เนี่ย ข่อยนึกว่ามันแม่มอด บิ๊กแล้วว่าหนามือตามมัวดอกข่อยวาน่ะน่ะ หรือว่ามันต้องมีมูลวะ เขาพูดบอกแล้วกันในสาวบุญมันต้องมีมูลแหละมันต้องหวั่นไหวแหละคนน่ะ แม่นว่าพี่น้อง บ่แม่นว่ากลับมาแล้วก็ไปผูกแขนเอาน้องสะใภ้แซมมี่เด้อ พี่โนนมาหาอยู่ออฟฟิศแน่ เอียงเหรอบิ๊กมียังวะนี่บิ๊กมีอะไรไหมเออมาหาหน่อยพอดีมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง เรื่องอะไร คือว่าตั้งแต่กลับมาจากหาดใหญ่อ่ะพอดี เออข่อยกับแบบหวั่นไหวแหมพี่โนตจังสิว่าได้เด้อสิมาอุ้มสร้างอาบน้ำบ่ได้เด้อหนู เมื่อมาอยากรอดทองสร้างอายุมันขวัญยืนไม่เด้อลูกไม่ได้บุหรี่เด้อดาเลยเด้อ โอ้ย ยายแซมมี่นี่คิดดีหลีบ่นี่ แม่ อย่าไปหาทำเด้อแม่เอ้ย บอสแม่หนามือตามั่ววันไหนแม่ก็ต้องหักห้ามใจเด้อ เมื่อมาใส่ ใส่แห้งประทุษร้ายบอสเด้อ บอสบิ๊กมีเซอร์ไพรส์อย่างที่หาดใหญ่เตรียมงานแต่งงาน โอ้ยผัว ไม่อยากคิดภาพเลยเด้อกลับมาจะมาโทรหาข่อยบอกข่อยข่อยไป ผูกข้อต่อแขนยายแซมมี่เอามาเป็นน้องไผ่ข่อยบ่เอาเด้อแห่งโพดบอกหักกันดู แปลกๆเด้อสองคนนี้แปลกๆเด้อ นั่งอยู่น้ำกันมาบอกกันมาโพดบอกกันก็สิเขินกันแน่อยู่แล้วเนาะ แบบ puppy love ยังสิแหมแบบ puppy love สิบสี่อีกครั้งยังสิแหมเพลงเสกโลโซ่แหม แม่เอ้ย หักหามใจเด้อแม่เอ้ยแม่แซมมี่เอ้ย มันสิเบิ่งหน้ากันว่าติดเด้อ เอ้ยกูกูอยู่หัว อุ้ยพี่อีทพี่อีท พี่อีทจะมาเด้อพี่อีทโพสบอกมากันนะสาวบุญเนี่ยพี่อีท โพสบอกความในใจกันนะสาวบุญเนี่ยพี่อีทจะปากจะปากความดีชนะทุกอย่างบิ๊กเนี่ยเป็นคนที่แพ้ความดีนะบิ๊กไม่ได้แพ้คนหน้าตาดีไม่แพ้ บิ๊กแพ้คนที่ความดี แซมมี่มีหวังบอกเลย แม่แซมมี่มีหวัง สวัสดีครับสวัสดีครับอีหลีพี่น้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะ ตอนนี้เราคบคนที่จิตใจพี่น้องแล้วมาคนจิตใจดีพี่น้องแซมมี่น่ะจะมีหวังแน่อยู่เด้ ต้องเลือกสอบวันนี้กลับมาจากหาดใหญ่นี่ โอ้ยสัว ได้ผูกแขนเอาน้องไผ่ละน้อบันนี้ อย่าว่าเด้ออยู่น้ำกันเดึกดื่นเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองกัน เฝ้ากันเด้ออย่าปากเด้อนี่ไม่ได้บอกไม่ได้ ไม่เคยแฉใครเลยนะ อันนี้บ่ได้บอกให้คิดเด้นี่บอลบินยังบรรลุตัวเขาขึ้นเครื่องบินอยู่ เขาขึ้นเครื่องบินแล้วขอยังการไล่อย่าปาก โอ้ยแม่แซมต้องต่อแถวเขานะ อุ้ยเค้กอร่อยมากเลยอ่ะเค้กชาไทยอ่ะ
ไม่รู้ตัว
หมดแล้วว่ะ เฮ้ย มันอร่อยอย่างนี้นี่เองบีหนึ่ง
หกหรือเปล่าครับ
ขันกูกินเหลือก็ว่าบ่แซ่บอีกกูก็ฝืนใจกินเมียงสันล่ะกูเป็นอินฟูเนาะมึงเว้นวงสายรีวิวน่ะนะ คือบ้านฟินแลนด์แล้วตำบอกมึงอยู่ฟินแลนด์น่ะแล้วกินบ่ได้จังเม็นแล้วว่าน่ะแล้วได้เทถิ่มกินอยู่สามคำเว้ยเฮ็ดแซ่บคักแซ่บคักก็เทถิ่มแล้วว่า ตัวเขาแล้วว่าเฮ็ดให้กินคือจะมันแซ่บนี่พะนะ อุ้ย อุ้ย แต่เค้กอร่อยจริงนะ โอ้ย กูเรียกตัวแม่แซมมี่เด้อเนาะแต่สิมันเป็นน้องสะใภ้กูอยู่ที่บัดเนี่ย สอบถามค่ะบอสบิ๊กรวยล้าน บวกล้านอย่างน้อยบัดเนี่ย เอามีเส้นมีแล้วก็อยากขึ้นลิฟต์แม่พี่น้องเราเป็นสร้างแต่งหน้ามันเมื่อยมันหยังแล้วก็อยากขึ้นลิฟต์ขึ้นหยังเป็นสั่นตัว ทางลงทางลัดเนาะ มันก็ต้องรู้สึกกันล่ะคนล่ะมันสัมผัสหน้ากันเวลาแต่งหน้าไปซบแอบซบตากันแหมพี่น้องแบบ เขียนคิ้วแข่งกันซบตากันสิมีวันไหวบางล่ะแบบตามันแบบปั๊บสปากันนะ แม่เส้นมีแล้วก็บ่ได้ขี้หายเด้อแล้วก็งามอยู่ พี่ตีมาจะเล่าหุ่นแบบสาวอวบนิดนึงยังสี่แหม พี่น้องไปบอกบอสบิ๊กมาแก้ข่าวด่วน เราอยู่เรื่องเครื่องข่อยจังเราหยอกเล่าสิมาแก้ข่าวอย่างบอสก็หยอกยังสั่นหล่ะยัง อย่าเผลอใจมากันเด้อยังก็เลย อย่าเผลอใจมากันเด้อบิ๊กเอ้ยอยากอีหลีก็อดไว้เด้อบักหล่าเอ้ยอย่าหนามืดตามัวด้วยหรอ ขึ้นหลังสร้างมันลงยากเด้อ ฮิวกูอยากหัวสูโพดบอกมากันโพดบอกมากัน นั่งอยู่น้ำกันมาบอกมากัน กูศูนย์ เอาก็บอกเนี่ยคือยังเลขขาข่อยเดินเด้ บอดบอดวันหนูงามบ่นี่อีเป็ดเด้อเห็นตัวจริงนางโขดหมดอยู่นี่ มึงจะรูปในเราสามารถกูบ่เห็นหยังสนอกเห็นตัวจริงอยู่สนอก เอ้ย หน้าคือจังกระโถนแตกนี่ก็มาถามมาบอสว่าหนูงามบ่พนักหัวอะไรไม่สักได้คนที่พูดนี่รู้ไหมใครอีว่าทิศเดี๋ยวข่อยจะพ่อมันอยู่มืองานบวชเตรียมหยอดไปเป็นเลขาคู่บุญฉันเลย วาทิตเป็นเลขาคู่บุญฉันเลยนะไม่ได้เจอมันสองปีแล้ว บอกมันสองปีแล้วมันซื้อบ้านที่ขอนแก่นแต่บ่เคยพอหนามันจักเทียซื้อบ้านข่อยนี่แหละยะปาก อิจฉาคนมีความรักโพดบอกมักกันพี่น้องอย่าปาก อิจฉาเขา เขามักกันเขาเป็นน้ำกัน เขาก็สิหล่อต่อยกันแน่อยู่เด้เนาะมูเจาวาคือข่อยบอ บิ๊กไม่เห็นแต่งานเนาะบิ๊กเห็นแต่งานบ่ได้พอ บ่ได้พอผู้ใดเนาะเหลียวเบิ่งไปเห็นแต่เมใช่มีนางโตดโหมดอยู่กะสิ มันก็ต้องมีแหละเอามันต้องคิดล่ะคนน่ะนะ ยุ่งกันสุมือสุมือมันก็ต้องมีใจแน่ล่ะต้องหวั่นไหวบ้างล่ะเอา ฮิว โอ้ยโอ้ยพี่น้องโอ้โอ้เจ้าข่อยยืนสึกปล่อยดึกสาบเป็นอย่างแน่เด้อวันนี้ ถ้าเป็นจริงคือช็อกสิมาช็อกอย่างพี่อีท ความใกล้ชิดน้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อน นับภาษาอะไรกับใจบิ๊กเบย บิ๊กไม่ชอบคนที่รูปร่างหน้าตาบิ๊กชอบคนที่จิตใจและนิสัยแม่แซมมี่เนี่ยคือที่หนึ่งเขาวินเลย ซอแซมมี่กลับมาจากหาดใหญ่เช่นว่าซอแซมมี่ เบอร์พยาบาลฟินแลนด์โทรหาข่อยข่อยสิคนลุกถ่าเลย พี่โนด มันได้เฮ็ดไปแล้วแหม กะสิว่าอีกแล้วเนาะ พี่โนดมันได้เป็นไปแล้วเฮ็ดไงล่ะเฮาเอาก็สิได้เอาตัวบิ๊ก ก็สิวางสิตัวเอาสิเอาตัวบักหลาเฮ็ดในขณะ เบอร์ โอ้ย ข่อยว่า ข่อยคือสิตึกปล่อยครับยี่ดอกพี่น้อง ว่าหยอกว่าหยอกครับบ่มีทางเป็นไปได้ดอกคนกับสร้างมันผสมพันธุ์กันบ่ได้พี่น้องเอ้ยสิมามนละข้ามสายพันธุ์บ่ได้ดอกอย่ามาหาว่าอยู่นี่เด้อ แม่แซมมี่แม่แซมมี่เราก็มีของเราอยู่ โอ้เฮงสั่นอ่ะอุ้ยเด็กหน่อยเป็นนางฝอกนางเฝ้าเด้อบอกบ่ได้เด้อ โอ้ยพี่น้องข่อยก็บอกหยอกคือเด้อซ้ำมีแหละซ้ำมีแหละบอกเลยว่าวันนี้อยู่ที่ ฟินแลนด์คาเฟ่
มีนมโอ๊ตด้วยนะ
มีมีโอ๊ตมิลด้วยเหรอ
ใช่ ใช่
คือว่าบอกกู
เพิ่งมามือนี่ สดๆเลย
นี่นะครับเค้กนะครับใกล้หมดแล้วนะครับไม่มีสต็อกนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะอุ้ยมีเค้กทุเรียนด้วย อุ้ยพี่น้องเบิ้งตะแซ่บครับ บักกะโด วัดตะแซ่บครับพี่น้องสตรอเบอรี่ขึ้นลาไหมลูก
ไม่ครับไม่
เพิ่งมา